เที่ยงครึ่งแล้วบรรยากาศยังอยู่ใน บรรยากาศฝน เมฆฝน ปกคลุมไปทั่วเลย เพื่อนๆก็กำลังสนเสฮาอยู่บนเถียงหน้าหน่อยเถียงหน้าหน่อย โอ้ฟินๆเลย โอ้โห บรรยากาศบรรยากาศ อุ้ยกำลังมัดเลยกำลังผูกเลยผูกเป้ผูกเป้
แกยอดสองพันแปด สองพันแปดร้อยสามสิบเมื่อเช้าดูอยู่สองสองจุดแปด
ฟินๆเลย
ยอดไลค์ในแต่ละคลิปก็
บรรยากาศอยู่กับไร่อยู่กับนาอยู่กับนาอยู่กับนา
ก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ยอดไลค์แต่ละคลิปเอ่อคลิปละพันคลิปละร้อยหลักร้อยหลักพันอยู่
โอ้ โอ้ยคือสบายนะเจ้าแม่
บางทีก็บางคลิปคือหลักพันแต่ว่าแกบอกว่า
ก็ยังว่านะ สิสิลงน้ำไปกระยานปิง
แก ได้เดือนหนึ่ง
เออฮะ
ร้อย ยู เอส อะไรเงี้ย
เออ
ตี
สิลงน้ำไปคันบ่แค่กับปิงนั่น
ร้อยก็ประมาณ
โอ
แหละให้
สามพันแปดนะ
้
กลัวสองอย่าง
โอ้นี่นะ
ประมาณสามพันแปดนะต่อเดือนนะ
เออตะเข้กับปิง
โอ้
ก็ถือว่าโอเค
อ๋อครับครับย่านแขก็จะปิง
ตะเข้ไม่กลัวหรอกเราเราพอสู้มันไหวตัว
แกบอกเขาได้
ครับผมครับผม
มันใหญ่เราก็ปั้มมันได้แต่ตะเข้นะ
แต่ถ้าเป็น
เออฮะ
แต่ไอ้ปิงเราไม่รู้จะไปปั้มยังไงเนี่ย
จริงครับ ยูทูบเบอร์มันถึงว่า
เออมันแถม
เออ
แต่ปัญหาคือ
ตัวมันกระดึบกระดึบ
เอ้ยมันปั้มกับปิง
ต้องลงทุกอาทิตย์นะ
มันสยุยสยุย
ไม่ได้
ถ้าไม่ลงทุกอาทิตย์
อี
จระเข้ปั้มได้ไอ้ปิง
มันมันจะ
เนี่ย
ปั้มไม่ได้
ไอ้นี่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ
เลยไม่ลงไง
เหมือน้มันจะลดลดความพิเศษ
ยบรรยากาศบรรยากาศ
นู่นน้ำไหลท
ของเราไปอ่ะ
ฮะ
วน
น้ำไหลนะ
มันจะลดเราไปอ่ะ
เออ
โอ้
ผมฟังใครพูดมาอยู่
บรรยากาศน้ำไหลน้ำไหล น้ำไหลหลากกำลังดี น้ำนะ กำลังดีเลย อ่ายังหมดถึงกับมาก แต่ก็กำลังดี นู่น นู่นต้นกระปะพฤกษ์เดี๋ยวพฤศจิกาก็จะออกดอกสวยงาม เป็นสีขาวอมชมพู ปีนี้น่าจะออกสองต้น อ่ะเดี๋ยวหามาปลูกเพิ่มอีก สุขของเราอยู่กับนาของเราบ้านของเรา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้เปลี่ยนแผนจากที่จะไปเล่นน้ำบนภูเทิงภู นั่งเล่นชิวๆอยู่กับ บ้านกับนานี่แหละ เป็นสมาชิกที่มาปั่นจักรยานก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามืด เดินทางเข้าจังหวัด ชิวๆเลยชิวๆเลย